นี่แข็งเรียบร้อยเลยอะพี่สาวแม่อันนี้แช่ไว้ทั้งคืนเลยดูสิคะ
อยากเอาหมู
สวัสดีค่ะพี่สาวจ๋านี่พี่สาวของเรามีอะไรมาโชว์เพื่อนๆอีกแล้วเอ่ยฝากกดติดตามน้องๆไว้ด้วยนะคะนี่ค่ะสืบเนื่องจากเมื่อวานนะที่แม่เนี่ยได้ที่ทำไอติมนะคะพิมพ์ทำไอติมซิลิโคนมานะแล้วเด็กๆติดใจถูกใจกันมากๆเลยค่ะโอ้โหอันนี้ทำรอบที่4แล้วนะคะตอนนี้วันนี้เราจะใช้โยเกิร์ตรสผลไม้รวมค่ะนี่มีสับปะรดมะละกอวุ้นมะพร้าวส้มนะคะผลไม้รวมดีมากเลยมีเนื้อผลไม้ด้วยนะคือเด็กๆชอบมากเลยอ่ะนี่พี่สาวของเราใส่ไม้ไอติมรอแม่เรียบร้อยไหนจ๊ะโอ้โหมินดาอะไรติดปาก <laughs> โอ้คนนี้กินเก่งค่ะเนี่ยโอ้คนนี้กินเก่ง
มา
โอ้โอเหรอคะ <laughs> ไหนเช็ดปากหน่อยเช็ดปากหน่อยโอ้แบบโอ้กินเก่งน้องมินดานะ
มาติดนี้
ตอนนี้แม่ก็เปิดฝาโยเกิร์ตเรียบร้อยค่ะนี่เดี๋ยววันนี้เราใช้โยเกิร์ตรสเดียวนะคะนี่ทำได้3แท่งเลยนะ พี่สาวเริ่มกันเลย ใส่หมูก่อนเหรอจ๊ะโอเค
มา
ตึงดึง ตึงดึง
เอาเหมือนมันนั้นน่ะ
วันนี้ไม่มีทูโทนค่ะวันนี้มีรสเดียวนะคะลูกมินดากำลังเล่นไก่โอกรอเลยนะคะใจจดใจจ่ออยากกินไอติมโยเกิร์ตกันตอนนี้2 ทุ่มนะคะเราจะได้กินคือพรุ่งนี้เช้านะคะลูกตื่นมาได้กินเลยนะโอเคไหม ต่อไปเราจะใส่กระต่ายนี่ ใส่กระต่ายน้องมินดา กระต่ายวู้น่ารักกระต่ายน่ารัก
จะแยกกัน รักดีค่ะ
ตอนนี้พี่สาวของเราขอตักใส่หมีหมีค่ะ โอ้นี่แท่งนี้จะเป็นฝีมือพี่สาวนะคะ <laughs> โอ้ยไปหยดใส่กระต่ายอีก <laughs> เอาใหม่ลูกเอาใหม่ตักดีๆค่ะ โอ้โหแม่จับช่วยอ่ะตักช้อนใหญ่ๆลูกช้อนใหญ่ๆเลยพูนช้อนเลย โอเค แล้วก็เอาใส่หมีหมีเลยโอเค เอาใส่พี่สาวตักอีก โอ้โหเก่งมากเก่งมาก โอ้โหจะเท่ไปไหนนะคะพี่สาวชอบมากหมวกพ่อตอนนี้
ไปก็
เราก็ได้ไอติมเสร็จเรียบร้อยนะคะดูสิ
ไปก็
นี่ หมูกระต่ายหมีเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆเดี๋ยวเด็กๆไปแช่เย็นใช่ค่ะเราพรุ่งนี้ถึงจะได้กินนะเราต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ
หมี กระต่าย
<laughs> พรุ่งนี้เช้าแข็งพอดีเนาะโอเคแม่ปิดให้ โอ้เด็กๆร่วมด้วยช่วยกันค่ะ <laughs> แม่ก็กลัวหกนะคะ แม่ลุ้นมากอ่ะพี่สาวดันเข้าไปเลยลูกโอเคโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะสองสาวตอนนี้ก็เช้าวันใหม่ค่ะสองสาวตื่นมากินข้าวเรียบร้อยแล้วนะนี่ อะไรเอ่ยใจจดใจจ่ออยู่กับสิ่งเดียวค่ะ
อยาก เอาไอ ติ ม
ที่แม่ทำมาให้เมื่อคืนนี้นะคะ
หมู
นี่แข็งเรียบร้อยเลยอะพี่สาวแม่อันนี้แช่ไว้ทั้งคืนเลยดูสิคะโอ้โห
อยากเอาหมูค่ะ
ไม่รอช้าเราแกะให้สาวกันเลยพี่สาวอะไรคะ
เอาหมูค่ะ
เอาหมูอีกแล้วเหรอคะโอ้น้องไม่ได้กินหมูสักที
อุ้ย
<laughs> โอ้โหนี่ไงวันนี้แข็งมากๆ
เรา
เรามาดูหน้าหมูกันสิจ๊ะ จื้อดึง
Wow.
นี่เป็นกระต่าย สวยงามนะคะวันนี้ และนี่ก็เป็น พี่หมีนะคะโอ้พี่หมีก็น่ารักกันนี่มีชิ้นส่วนผลไม้ด้วยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆสวยงามนะคะวันนี้แข็งดีมากเลยเพราะเราแช่ไว้ทั้งคืนนะคะ พี่หมูพี่กระต่ายพี่หมีอ่ะเด็กๆพร้อมแล้วจัดเลยค่ะ น้องมินดาขอพี่หมีนะคะ <laughs> นี่น้องมินดาใส่ถ้วยเลยค่ะไป น้องมินดาอ่ำอ่ำ พี่สาวล่ะคะโอ้โห ถูกใจนะหูพี่หมูหายแล้ว <laughs> โอ้โหถูกใจนะคะ มินดาก็ถูกใจมากเลยอ่ะ ฝากกดติดตามสองสาวไว้ด้วยนะคะนี่เดี๋ยวครั้งหน้าสองสาวจะมีกิจกรรมสนุกๆมาฝากเพื่อนๆอีกนะสำหรับวันนี้สองสาวบ๊ายบายเพื่อนกับลูกขอตัวไปกินไอติมก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย